เอาละค่ะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะ 91 ใกล้ตัวใกล้ใจ คุยกับคุณศริฎา กัลยาณชาติพี่เอื้องของเรานะคะผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาชีวิตผู้ป่วยจิตเวชบ้านสวนสายใยก้อนแก้วแล้วก็พี่ลาภนะคะทีมงานจิตอาสาเพื่อนเข้าใจเพื่อนค่ะคุณพูลลาภฤดีล้ำเลิศสกุลนะคะส่วนหัวข้อในวันนี้นะคะก็เป็นหัวข้อที่น่าสนใจอีกเช่นเดียวกันค่ะ Mindfulness การอยู่กับปัจจุบันขณะนะคะเดี๋ยวมาอธิบายกันค่ะว่าต้องอยู่กันแบบไหนติดตามในช่วงของ 91 ใกล้ตัวใกล้ใจกันนะคะ
มาเลยมาไม่มัวลังเล add friend โอเค เพื่อนเข้าใจเพื่อนภาษารับฟัง เพื่อนเข้าใจเพื่อน
เปิดใจพูดคุย เปิดใจรับฟังกับ 91 ใกล้ตัว ใกล้ใจ
สวัสดีค่ะพี่เอื้องพี่ลาภค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวนะคะสวัสดีค่ะพี่เอื้องพี่ลาภค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาแล้วมาแล้ว <laughs> เออพี่ลาภล่ะคะ
<chuckles> ลุ้น
ลุ้นลุ้น
ค่ะ
ได้ยินครับ
ทุกครั้ง เออมันอาจจะดีเลย์นิดหนึ่ง
ค่ะ
ใช่ไหมคะโอเคค่ะมาทั้งสองท่านแล้วนะคะวันนี้ Mindfulness การอยู่กับปัจจุบันขณะเป็นยังไงคะหัวข้อนี้หมายถึงอะไรคะ
คำว่า mindful เนี่ย เดี๋ยวนี้เขาใช้กันเยอะ
ค่ะ
เดี๋ยวก็ mindful eating นะเดี๋ยวก็
อืม อ๋อ
mindful listening แล้วแต่ก็คือ
อ๋อ
เวลาที่เราทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยค่ะ แล้วเราจดจ่ออยู่กับสิ่งที่เราทำนั่นเอง
ค่ะ
มันก็เลยเกิดสติ mindfulness ก็คือสติในระหว่างที่เราทำ
อื
มันพูดเหมือนง่ายเนาะ
ม
แต่จริงๆแล้วมันคือการรู้ตัว รู้สึกตัวนั่นเอง
ค่ะ
ตอนนี้รู้สึกตัวว่ากำลังพูดออกรายการ
ใช่ ค่ะ
ความรู้สึกตัวคือมันรู้ไปถึง
พี่เอื้องคะสัญญาณขาดไปนิดหนึ่งอ้าวเดี๋ยวนะคะฝากหลังไมค์เช็กนิดหนึ่งอามาแล้วค่ะมาแล้วค่ะพี่เอื้อง
มาแล้วค่ะ ค่ะ
อาต่อค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
mindfulness ก็คือสติหรือการรู้สึกตัวนั่นเองค่ะ เรารู้สึกตัวว่าเรากำลังทำอะไร
อ๋อ
ตอนนี้กำลังพูดอยู่ในรายการ
ค่ะ
รู้สึกตัวว่าปากกำลังอ้าขึ้น แล้วก็มีเสียงออกมา
ใช่
อย่างนี้คือรู้ตัวทุกขณะที่เราทำ
ค่ะ อืม
อย่างเงี้ย ค่ะทีนี้เวลาที่เราจะมี
อ๋อค่ะ
mindfulness ได้เนี่ย มันก็ช่วยเราหลายอย่างมากเลย อย่างน้อยคือทำอะไรมันเสร็จรวดเร็ว
ค่ะ
เพราะว่ามันไม่หลงลืมไงคุณแหม่ม
อืม
มันรู้ตัวว่าเราทำ
ใช่
มันก็ไม่ลืมตรงโน้นไว้วิ่งมาทางนี้อยู่อย่างเงี้ยใช่ไหม
ค่ะ
มันก็เสร็จทุกอย่างเร็ว
ค่ะ
แล้วมันก็จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถที่จะรู้สึกตัวแล้วเราก็ตัดสินใจได้
อืม ค่ะ
ตัดสินใจได้ดีด้วย เพราะเรารู้ว่าเราทำอะไรอ่ะ เราถึงจะรู้ว่าจากนี้ไป
ใช่ค่ะ มันจะไม่พลาดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
อืม คุณแหม่มฝึก mindful บ้างไหมคะ
ฝึกบ้างไหมใช่ไหมคะแต่พยายามจะอยู่กับณปัจจุบันอยู่เสมอพยายามนะคะแต่เมื่อเช้าเนี้ยก็หลุด
อืมค่ะ
นะคะหลุดตอนไหนตอนขับรถค่ะพี่เอื้องคือแบบขับรถไปเนี่ยเรารู้เส้นทางของเราใช่ไหมคะเดี๋ยวสักพักหนึ่งเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเราขับไปตามความเคยชินแต่ไม่ได้โฟกัส
ค่ะ อา อืม
นะคะในขณะขับขี่อย่างจริงๆ
อืม
เออเราเคยหลุดแบบเนี้ยบ่อยๆต้องพยายามเอาตัวเองอะกลับมาที่ถนนหนทาง
อืม
บางครั้งแบบขับเพลินน่ะค่ะไม่รู้พี่เอื้องพี่รับเคยเป็นไหมขับเพลินอะขับไปตามความเคยชินแต่จริงๆแบบนั้นไม่ได้มันอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้อันนี้คือเราหลุดใช่ไหมคะกับสิ่งที่เราควรจะโฟกัสเนี่ยค่ะ
อืม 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 ใช่ ใช่ เราเพลิน เราเพลิน่ไปกับการที่เราทำแบบเดิม
ใช
ๆ ซ้ำ ๆ แต่เรา
เออเป็นนะคะ
มันอาจจะเป็นชั่ววูบ แวบ ๆ ๆ ๆมาใช่ไหมคะ
อาใช่
เออ
ใช่ใช่ค่ะเมื่อเช้าก็เพิ่งเป็นมา
เออ
<laughs> หรือว่าเป็นเพราะเราคิดอะไรหลายๆอย่างไหมคะเลยทำให้เราอะหลุดโฟกัสในเรื่องของการขับขี่ไป
ค่ะ อืม
เป็นไปได้ไหมคะ
สิ่งหนึ่งที่เห็นคือมีการเร่งรีบแน่นอน
ใช่
อ๋อ <laughs> ค่ะ
ใช่ไหมคะ เออ ต้องมีการเร่งรีบไม่เป็นปกติแล้ว ช่วงเวลานั้นนั่นแหละค่ะเออ
อืม มันมีองค์ประกอบ อืมอยู่ด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะ
ครับสติตรงนี้มันก็คือว่าผมมองงี้เนาะคือเหมือนน้ำที่เรียบๆเหมือนน้ำที่เรียบๆพอเรามีความเร่งรีบตื่นสายต้องรีบไปถึงห้องส่งให้เร็วที่สุด
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยความกังวลความอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็
อืม ค่ะ
ไม่มีสตินะสติก็คือ
ค่ะ
เหมือน น้ำที่เรียบสงบพอน้ำที่เรียบสงบปุ๊บใจเราสงบๆคิดอะไรก็ออก
อื มๆ ค่ะ
มีรุ่นพี่คนหนึ่งนะเขาเล่าให้ผมฟังว่า
ค่ะ
มีน้องคนหนึ่งเนี่ยก็ โวยวายโวยวายทุกวันไม่มีงานทำตั้งแต่
ค่ะ
เขาตกงานแล้วก็อยู่คนเดียวคุณพ่อคุณแม่ก็เสียแล้วเนาะ
อืม
ก็ทิ้งบ้านหลังหนึ่งไว้ให้มีเนื้อที่ประมาณ 1ไร่
อืม อืม
แล้วก็
อืม
ไม่โอเคเลยชีวิตไม่มีเงินจะใช้อะไรอย่างเงี้ย
อ
แล้วเขาก็หงุดหืงิด
ม
จนวันหนึ่งรุ่นพี่บอกว่าลองตั้งสติดีๆนะ
ค่ะ
ค่อยๆคิดค่อยๆอะไรแล้วก็ทำจิตใจให้สงบเดี๋ยวปัญญามันก็จะเกิดเองเขาบอกมันเป็นยังไงเอางี้นะเขาบอกว่าพี่จะช่วยคิดให้นะคิดด้วยสตินะก็คือ
อืม อืมใช่ ค่ะ ค่ะ
เราย้ายออกไปอยู่คอนโดเสีย
อืม
คอนโดไปเช่าก็ได้หรือจะไปผ่อนก็ได้แต่ไอ้เอาไอ้บ้านหลัง
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งเนี่ยที่คุณพ่อคุณแม่ทิ้งไว้ให้เนี่ย1ไร่เนี่ยเอาไปให้ญี่ปุ่นเขาเช่าพอดี
อืม
ที่วันนี้รู้จักญี่ปุ่นคนหนึ่งเช่าบ้านอยู่ที่เมืองไทย
ค่ะ ค่ะ
ก็ไปเช่าบ้านหลังนี้ให้ค่าเช่า 50,000 บาท
อืม
ค่ะ
จากไอ้เคยโวยวายเนี่ยอยู่ๆมีเงิน 50,000 บาทงอกขึ้นมาเลยด้วยสตินั่นเอง
อาเห็นไหม
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ยังเอาเงิน 50,000 บาทส่วนหนึ่งเนี่ย 10,000 เนี่ยไปผ่อนคอนโด
ค่ะ
อืม
ผ่านไป5ปีได้คอนโดมา1ห้อง
อืม ค่ะเออ
ทุกเดือนก็ยังได้50,000ไม่ต้องทำอะไรเลยนะน้องคนเนี้ยแต่ตอนแรกเอะอะโวยวายเพราะขาดสติ
เห็นไหม ค่ะ ค่ะ อืมอืม
เมื่อสติไม่มาปัญญาก็ไม่เกิด
อืม
รุ่นพี่คนนี้บอกว่า
อืมจริงค่ะ
พอน้องคนนี้บอกอุ๊ยพี่มันง่ายอย่างงี้เลยนะชีวิตเนี่ยผม
ค่ะ อา
ไม่มีเงินใช้มานานอยู่ๆแค่เนี้ยเหรอเขาบอกว่าใช่เพราะว่า เราไม่ฝึกสติพอปัญญาไม่เกิดเราคิดอะไรไม่ออกอะเราก็พยายามไปหางานทำหางานทำอายุก็มากขึ้นก็ไม่ได้ทำงานจริงๆเรามีเขาเรียกว่ามีทรัพย์อยู่แล้ว
อืม ค่ะ อืม
สามารถ
ค่ะ
เขาเรียกว่าเอาบ้านนี่ไปให้เขาเช่าแล้วก็มีเงินมา
ค่ะ
ค่ะ
อา
แล้วผ่านไปเรื่อยๆนะครับเกือบ10กว่าปีแล้วน้องคนนี้มีคอนโดตั้ง4ห้องเนี่ย
เป็นไงล่ะ <laughs>
กับบ้านหลังเดิมก็ยังมีอยู่จริง
เออค่ะ
ชีวิตเขาเปลี่ยนเลยคราวนี้เขาก็ไปเรียนโน่นเรียนนี่ไปทำงานอะไรของเขาสนุกๆไปเลยแบบไม่ต้องซีเรียสแล้วอะ
อืม อา
เรียกว่ามีเงินต่อเดือนนี่สบายๆเลยอะครับ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตรงนี้ครับสติเนี่ยมันมาซึ่งปัญญานี่สำคัญมากๆเลยครับ
ค่ะนะคะ
จริงๆแล้วเราฝึกได้ในชีวิตประจำวันเลย
อืม
เราไม่ต้องรอ
ค่ะ
เข้าพรรษาทีฝึกทีไม่ต้องรอวันพระวันอะไรเลยค่ะ
<chuckles> ฝึกได้ทุกวัน
ดูทุกลมหายใจเนี่ยเราฝึกได้เลยนะคะ
อืม ค่ะ
ฝึกสติกับปัจจุบันขณะหรือสติกับกิจวัตรประจำวัน
อืม ค่ะ
นะเราเคลื่อนไหวร่างกายเรารู้ตัวหมดเลยกายหูจมูกลิ้นกายใจเคลื่อนไหวเรารู้
อืม ค่ะ อือฮึ
เราฝึกรับรู้ความรู้สึกเขาเท่านั้นเอง พอเรารับรู้ความรู้สึกได้เนี่ยว่าเรากำลังนั่งอย่างเงี้ย
ค่ะ
ความรู้
อืม ค่ะ พี่เอื้องคะ รู้สึกได้ว่าเรากำลังนั่งแล้วไงต่อนะคะสัญญาณมันขาดไปค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะก็รู้สึกว่าเรากำลังนั่งเราจะรู้เลยว่าอ๋อพอเราบอกตัวเองว่าเอ๊ะฉันกำลังนั่งนะ
อะฮะ อืม
ลองดูอะไรเกิดขึ้นความรู้สึกมันเกิดขึ้นที่ก้นเราใช่ไหมว่าก้นเราสัมผัสอะไรอุ๊ยเบาะนิ่มอย่างเงี้ยนี่คือสติมาแล้วง่ายๆสุดเลย
ค่ะ <chuckles> อะฮะอ๋อ
เออ
ค่ะ
จับแก้วน้ำกำลังกินน้ำจับแก้วน้ำมือจับสัมผัส
อา
รู้ตัวว่าจับแก้วน้ำสิ่งที่จะทำให้สติเกิดก็คือต้องทำทุกอย่างให้ช้าลง1สเต็ปค่ะ
ค่ะ อืม อืมอันนี้คือเทคนิคใช่ไหมคะ <chuckles>
ถ้าเราใช้ชีวิตปกติไปโน่นไปนี่ตลอดเวลาไม่เกิดสติ
ค่ะ
<chuckles>
อะฮะทำอะไรแบบเร็ว
ดึงตัวเองให้ช้าลงดึงตัวเองให้ช้าลง 1สเต็ปก็คือกลับมาอยู่กับลมหายใจวิธีการดึงกลับมาอยู่กับลมหายใจเข้าออกเลยหายใจเข้า
เออ ค่ะ ค่ะ อื มๆค่ะ
หายใจออกมาแล้วสติ
ค่ะ อื
ง่ายไหมอะ
มๆ
แค่นี้เองค่ะ
ง่ายง่ายค่ะ
อืม
อย่างเมื่อวานเนี้ยคุณแม่เขาได้คุยกับคุณแม่ คุณแม่เขาก็บ่นนะคะว่า เขาอะชอบเตะนู่นเตะนี่ เราก็บอกว่า
อืม
เราก็อธิบายคุณแม่ฟังบอกว่า คุณแม่เป็นคนทำอะไรเร็ว คือใจร้อน คือใจไปแล้วนะคะ
ค่ะ
แต่ร่างกายอะด้วยความที่ว่าเราอยู่ในวัยชรา ใช่ไหมคะ คือ ใจอะไปก่อน แต่ร่างกายมันไม่ไปตามนะคะ บางครั้งคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้
อืม
ตัวเองก็เผลอไปเตะนู่นเตะนี่ ก็เลยบอกท่านว่า ลองทำอะไรให้ช้าลงนะคะ
ค่ะ
ค่อย ๆ เดินนะคะ ค่อย ๆ ย่างก้าว เออ ท่านก็รับฟังนะคะ ท่านก็พยักหน้า แต่ก่อนเนี่ยถ้าพูดแบบนี้เนี่ย อื้อฮือ มีการเถียงกันน่าดูเลย เพราะว่าด้วยความที่ว่าท่านเป็นคนใจร้อนนะคะ
อืม
ทำอะไรต้องทำทันทีนะคะ แต่ว่าตอนเนี้ยด้วยร่างกายที่แบบว่า อายุมากขึ้นเรื่อย ๆ มันทำแบบนั้นไม่ได้ ก็เลยต้องบอกท่านบอกว่า ทำทุกอย่างให้ช้าลง แล้วเราจะรู้สึกสบายใจขึ้น เออตอนนี้ลองให้ท่านทำดู
อืม
ไม่รู้จะได้ผลหรือเปล่านะคะพี่เอื้องพี่ลาภ
ชอบครับชอบครับคำที่ว่าทำไงให้ช้าลงเนี่ย
ได้ผลค่ะถ้าฝึกอยู่เรื่อย ๆอย่างเงี้ยค่ะ เราไม่ต้องรอ ฝึกทุกเวลาเลย
ค่ะ
นั่ง คุย มีสติรู้ความ
ค่ะ
รับรู้ความรู้สึก
อืม ๆ
แค่นั้นเอง แล้วก็ฝึกไปเรื่อย
ค่ะ
ๆ เดี๋ยวมันจะทำได้เองค่ะ
ค่ะ
ครับเสริมครับเสริมทำอะไรให้ช้าลงเนี่ยมันมีเรื่องเรื่องหนึ่งครับว่า
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เป็นหน้าฝนนะสังเกตไหมครับว่า
อา
ในจังหวะที่ฝนตกปุ๊บ ฝนตกปุ๊บ คนเรามักจะวิ่งเสมอเวลาอยู่ๆเคยเดินฝนตกปุ๊บวิ่งพรวดเลย
เออ ค่ะตัวเองก็เป็นค่ะพี่ลาภ
นะครับ เป็นใช่ไหมผมก็เป็นเนาะ
อืมเป็นค่ะ เออ
พอดีผมรู้จักหลวงตาท่านหนึ่งท่านเคยสอนผมว่า สังเกตไหมว่าพอฝนตกปุ๊บเราวิ่งแล้วเราก็หกล้ม
ค่ะ อืมจริงค่ะ
แล้วเราก็เปียกเท่าเดิมและเจ็บตัวอีกด้วย
เออ
ให้ผมจำไว้นะทุกครั้งที่ฝนตกให้เดินด้วยจังหวะปกติเลยยังไงมันก็เปียกอยู่แล้วก็ค่อยๆเดินไปก็ถึงเหมือนกันผมเลยมานั่งนึกจริงด้วยแล้วบางทียกมือขึ้นทำอย่างเงี้ย
โอ้โฮ ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ
มาป้องหัวหลวงตาถามผมว่าแล้วไอ้มือป้องหัวไว้เนี่ยมันกันเม็ดฝนได้กี่เม็ด
อือฮึ
ยกขึ้นมาทำไมเออท่านบอกว่าต้องมีสตินะให้เดินไปเหมือนจังหวะธรรมดาแล้วโยมจะไม่หกล้มเราบอกโอ้ดีจังเลยวันหนึ่งเราจะเอาความรู้เนี้ยไปบอกกับคนอื่นบ้างเนี่ยผมนึกถึงเรื่องนี้ขึ้นมาเลยเนาะหน้าฝนเนี่ยไม่ต้องวิ่งกันแล้วค่อยๆเดินไปค่อยๆก้าวไปมันเปียกเท่ากันแหละครับผม
<laughs> ค่ะ อา อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ใช่ค่ะ เมื่อวานก็โดนฝน แล้วก็วิ่งแบบนี้แหละค่ะพี่ลาภนะคะแต่ด้วยความที่เราอายุมากขึ้นน่ะ
<chuckles>
เราก็โฟกัสในเรื่องของการเดิน กึ่งวิ่งนะคะ เพราะว่าเราก็กลัวล้มเหมือนกัน แต่ถามว่าช่วยอะไรได้บ้าง
อืม
มันก็คงไม่ได้ช่วยอะไรได้มาก แต่อย่างน้อยเรามีการโฟกัสกับสิ่งที่เราทำอยู่ในขณะนั้น
อา
อืมๆ
ใช่ไหมคะอืม
ใช่อย่างงั้นแหละ เรียกว่าสติเกิดตอนระหว่างเดิน
ค่ะ
ระหว่างสายฝน <chuckles>
ใช่ ๆ
ค่ะ ค่ะ
รอดมาได้เมื่อวาน เมื่อวานรอดมา 1 วันแล้วค่ะพี่เอื้องพี่ลาภนะคะ
อืม
ไม่
แต่วันถัดไปถ้าเกิดเราขาด
เป็นหวัดใช่ไหมคะ?
ยังไม่เป็นค่ะ แต่ว่าถ้าวันถัดไปแล้วเราลืมโฟกัสน่ะค่ะ นะคะ กับ
ทีนี้ถ้าเราเริ่มต้นที่จะฝึกล่ะ เราจะทำยังไง
<laughs> ไม่รู้ ก็ต้องลองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อื
ทีนี้สำหรับคนที่ยังไม่เคยกลับมาอยู่กับความรู้สึกตัวเลย
มๆๆ
ทำอะไรก็ทำ
ค่ะ
อยากทำอะไรก็ทำ ทำ ๆ ๆ ๆ ต่อเนื่องไปเรื่อย แล้วบอกว่าฉันทำงานได้หลายอย่างมากเลยวันหนึ่ง แต่ถามว่าทำอะไรบ้าง
ค่ะ
ต้องมานั่งนึกว่าทำอะไรบ้าง อันนี้คือระหว่างทำไม่มีสตินะ
อืม
เพราะไม่รู้ตัว
อืม
เขาบอกว่าเวลาที่เราจะฝึกง่าย
อืม
ๆ เลย ให้เรากลับมาสังเกตลมหายใจที่เข้าค่ะ อา
อืม
กลับมาสังเกต
ค่ะ
ใช้คำว่าสังเกต ยังไม่ต้องไปทำอะไรกับเขา
ค่ะ
แค่สังเกตว่า เฮ้ย หายใจอยู่ไหมเราตอนนี้
อืม ค่ะ
เนี่ย บ่อยๆ บ่อยๆกลับมาสังเกตลมหายใจบ่อยๆ
อืม ค่ะ
เฮ้ย หายใจเข้าแล้วนะ
อืม
หายใจออกแล้วนะ ฝึกอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เยอะ ๆ มาก ๆ บ่อย ๆ วันละ 10-20 ครั้ง ทุกครั้งก็
อ
เผลอ
ื
ๆกลับมาสังเกตลมหายใจ
ม
แล้วเราอยู่กับเขาสัก
อืม
3-4 ลมหายใจ อย่างเงี้ยค่ะ มันจะ
อืม
สึกตัว
ค่ะบางคนก็ถามว่าทำไปเพื่ออะไรดูแล้วเหมือนมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะจริงๆแล้วอยากจะบอกว่าถ้าทำไปแล้วมันทำให้อารมณ์เรานิ่งนะคะ
และ อืม
พออารมณ์เรานิ่งเหมือนกับที่เราคุยกันว่าพออารมณ์เรานิ่งนะคะเราก็จะมีสติมากขึ้น
ใช่
แล้วเวลาเราจะแก้ปัญหาอะไรเนี่ยมันก็จะง่ายง่ายกว่าที่อารมณ์เราเหวี่ยงจริงไหมคะ
ค่ะ อืม ใช่
อันเนี้ยการที่เราแบบว่าพยายามนิ่งเข้าไว้เนี่ยมันจะทำให้เราแก้ปัญหาต่างๆได้ไม่ยากเลยต้องลองฝึกดู
ใช่ อืม
คือที่พูดอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
สมัยก่อนน่ะตอนประมาณสัก30-40เนี่ยค่ะพี่นะคะก็มีปัญหาชีวิตเหมือนกันนะคะตอนนั้นก็ไม่รู้จะไปพึ่งอะไรยังไงทำยังไงดีก็เลยแบบว่าสวดมนต์ค่ะง่ายๆแบบนี้แหละไม่ได้ไปวัดด้วยนะคะพี่เอื้องพี่ลาภนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
สวดมนต์เองที่บ้านทุกคืนนะคะจนสุดท้ายเนี่ยเออเราเหมือนว่าเรามีสติมีปัญญากับการแก้ไขปัญหาได้ไม่ยากเลยค่ะ
อืม
เออเรามีความรู้สึกว่าไอ้เรื่องแค่เนี้ยมันช่วยได้จริงเหรอทำเองมันช่วยได้จริงค่ะแปลกไหมคะพี่เอื้องพี่ลาภ อืมอยากให้ทุกคนลองดูสำหรับใครที่มีปัญหาอะ ใช่ไหมคะเขานึกไม่ออกว่าแหมไอ้สวดมนต์นั่งสมาธิมันจะช่วยอะไรได้แต่บอกเลยค่ะว่ามันช่วยได้จริงนะต้องลองทำดูค่ะ
ใช่
อืม
เขาบอกว่าสิ่งเหล่าเนี้ย ถ้าเราไม่ลองเริ่มต้นทำกับตัวเราเองอะค่ะ เราจะไม่เห็น และเราจะไม่รู้สึก
ค่ะ
เราจะไม่รู้ตัวว่ามันดีขึ้นจริง ๆต้องทำด้วยตัวเองจริง
ค่ะ
ๆ ค่ะ ถึงเรามานั่งบอกกัน
อืม
3 คนแล้วไม่ยอมลงมือทำ มันก็ไม่เกิดผลดี
ไม่ได้
ใช่ ต้องทำด้วยตัวเองค่ะ
ค่ะ
ลองทำแค่บอกแค่
แล้วต้องทำบ่อยๆด้วยนะคะทำบ่อยๆนะคะ
ใช่ อืม
อืมคือมีช่วงหนึ่งหยุดไปค่ะเพราะว่าปัญหามันหมดไปแล้วอะ <laughs>
<chuckles>
พอปัญหาหมดแล้วก็หยุดสวดนะคะมีนะคะหยุดสวดเสร็จแล้วเนี่ยก็มีความรู้สึกว่ามันรู้สึก คือจิตใจมันไม่สบายอะค่ะ มันเหมือนถ้าเปรียบเหมือนกับร่างกายมันไม่
ไม่สงบ
เออ มันเหมือนกับร่างกายไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวอะค่ะ ต้องกลับไปทำใหม่ แล้วรู้สึก เออ มันนิ่งขึ้นเยอะ แล้วก็รู้สึกดี รู้สึกมีความสุขขึ้น มันก็แปลกนะคะ
อืม
แต่ต้องทำ ลองทำดูอยากจะแนะนำ
ค่ะ
แม้กระทั่งเรื่องการสวดมนต์เนี่ยมันช่วยอะไรรู้ไหมคะ แต่ก่อนเนี่ยชอบซื้อชอบช็อปปิงมากเลย แล้วไปอ่านหนังสือธรรมะนะคะ ท่านก็พูดถึงเรื่องของการมีนะคะ มีของเยอะๆอะนะคะ ถามว่าถ้ามีแล้วเราจะมีความสุขที่แท้จริงหรือเปล่านะคะ มันควรมีในสิ่งที่เราจำเป็นเท่านั้น หลังจากนั้นพออ่านธรรมะไปจบ1เล่ม
ค่ะ
เออ เข้าใจค่ะว่าเราไม่ควรมีทุกอย่างนะ ถ้ามีแล้วยิ่งมียิ่งทุกข์อะไรอย่างเงี้ย ช่วงนั้นก็ช่วยไปได้มากค่ะนะคะ การช็อปปิงมันก็ลดน้อยลง เงินก็เหลือมากขึ้น
อืม อืม
เออ มันทำได้จริงๆนะคะพี่วิลา
ค่ะ <chuckles>
ถ้าใครไม่เชื่อนะถ้าใครไม่เชื่อเอาหลักวิทยาศาสตร์ไปสำหรับเด็กสมัยใหม่นะหลักเหตุและผลเนาะเวลาเรายิงหนังกระติกหรือเรายิงปืนเนี่ยเราเล็งไปที่เป้านะครับ
ค่ะ ค่ะ
สังเกตไหมครับว่าเขาบอกให้กั้นหายใจแล้วก็เหนี่ยวไกตึ้ง
อ๋อ
ตรงเป๊ะเลยในช่วงที่เรากั้นหายใจน่ะมันอื่นไม่ได้มันคิดเรื่องเป้าหมายอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ เออมันจดจ่อกับเป้าหมาย
นะครับแล้วร่างกายก็ไม่กระเพื่อมด้วย เมื่อกี้ผมบอกแล้วว่าอะไรก็ตามที่มันนิ่งๆน่ะมันคือสติ
เออ ค่ะ
เมื่อไหร่ก็ตามที่เรากั้นหายใจ
อืม
ปึ๊บเล็งปึ้ง
ค่ะ
โดนเลยเนี่ยครับ
ค่ะ
อันเนี้ยให้น้องๆเข้าใจอย่างนี้เลยเพราะเด็กรุ่นใหม่เขาไม่เข้าใจนะเขาบอกฝึกสติเหมือนแบบงมงายไปฝึกอะไรกันอย่างเงี้ย
อืม อืม
จริงๆแล้วมันก็คือรวบรวมทำให้ร่างกายมันนิ่งๆพอนิ่งๆปุ๊บ
ค่ะ ค่ะ
ปัญญาก็จะเกิดอะไรก็เกิดนะฮะให้เด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ยลองเอาเหตุผลตรงนี้มาคิดดูอ๋อมันจริงเนาะ
ค่ะ จะใช้ดู
จากนั้นเราก็เริ่มฝึกสติพอฝึกไปเรื่อยๆมันก็เรียนเก่งขึ้นจำแม่นขึ้นทำอะไรง่ายขึ้นขับรถก็ไม่หลงทางเลี้ยวไม่ผิดโอ้ลองดูครับดีเลยตรงนี้นะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าเด็กเด็กยุคใหม่เด็กยุคใหม่ค่ะพี่ลาบเขาชอบบอกว่าเรากับเขาอะคนละ
เราถึงได้ชวนมาเรียนรู้เรื่องนี้
Gen ชอบใช้คำพูดนี้อยู่สม่ำเสมอเคยได้ยินไห
อืม
<chuckles>
มคะว่าเราอะจะไม่เข้าใจเขาหรอกเหมือนที่เขาอะไม่เข้าใจเราหรือว่าไม่เข้าใจในสิ่งที่เราสอนหรือว่าสิ่งที่เราแนะนำเอออันเนี้ยปัญหาค่อนข้างที่จะแก้ไขยากมากส่วนใหญ่เขาจะเชื่อเพื่อนเชื่อในโลก
ค่ะ
Social มากกว่านะคะแล้วก็ลองคิดดูสิคะว่าเดี๋ยวเนี้ยเด็กเนี่ยจะมีลักษณะพฤติกรรมเนี่ยคล้ายๆกันนะคะเหมือนแบบว่ามันเป็นก๊อบปี้มาจาก
ใช่ อืม อืม เลียนแบบ
ใช่นะคะทำให้บางครั้งสอนมันก็ยากเหมือนกันนะคะเด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ย
อืม ค่ะ
อืม สมัยเราเราจะเชื่อพ่อแม่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
สมัยเนี้ยเขาจะไม่เชื่อเราเท่าไรนัก
อืม
เขาบอกว่าเขามีความคิดเป็นของตัวเองเขาอยู่ในยุคปัจจุบันยุคใหม่
ค่ะ
เออเราก็แบบว่าได้แต่นั่งฟังอะอืมไม่เป็นไรอย่าพลาดมาแล้วกันพลาดมาฉันซ้ำ
การฝึกสติมันไม่ใช่เรื่องของศาสนาเลยนะคะมันไม่ใช่เรื่องล้าสมัยด้วย
ค่ะ ค่ะ
Mindful เนี่ย Mindfulness เนี่ยที่เขาเรียกกันเนี่ย มันทำแล้วทำในทุกเดี๋ยวนี้แต่ละประเทศยิ่งยุโรปเนี่ยเขายิ่งใส่ใจในเรื่องนี้มากขึ้นเยอะแต่เรากลับเปลี่ยนทางกัน
ค่ะ อื ม
และสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเวลาที่เราฝึกสติหรือว่ากลับมาอยู่กับลมหายใจเนี่ยค่ะสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นคือสมองได้ออกกำลังกาย
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
เพราะเวลาที่เราจดจ่อกับอะไรเนี่ยค่ะสมองส่วนหน้าที่มันเป็นเรื่องของความจำเนี่ยเขาก็จะจดจ่อไปกับเรา
อืมๆ
มันจะทำให้สมองเริ่มสื่อสารกันข้างในมันก็จะไม่อยู่นิ่งๆไม่เหมือนกับเราไปสื่อสารกับมือถือแต่เราสื่อสารกับตัวเราเองเรากำลังรู้สึกตัวว่าเราพูดอย่างเงี้ยสมองมันก็ส่งไปบอกว่าเออกำลังพูดนะสมองส่วนหน้าหลังก็ส่งมาว่าเออพูดอยู่นะอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ค่ะ เออ ค่ะ อืม ค่ะ
มันทำให้สมองทำงานครบถ้วนหนึ่งป้องกันการหลงลืมความจำก็จะดีสองไม่เป็นอัลไซเมอร์
อืม อืม
เห็นไหมคะเพราะว่าเราออกกำลังกายสมอง
ค่ะ อืม
เอง
ค่ะ หลังๆเราเห็นว่ามีผู้ป่วยอัลไซเมอร์อายุน้อยลงนะคะ ใช่ไหมคะเออเพราะฉะนั้นเราต้องระวังเรื่องนี้ด้วยนะคะลองฝึกดูน่าจะช่วยได้
ค่ะ ใช่ ใช่ ค่ะ
อืม
เพราะว่าอายุน้อยเนื่องจาก สมองเขาใช้เยอะเกินไง
อืม
ใช้สมองเยอะในการดู Social ในการใช้กับมือถือเนี่ยค่ะ
อืมๆ ค่ะ
เสพข่าวเยอะมากสมองมันพัง พอสมองมันพังสมองมันล้ามากๆเนี่ยค่ะ
อืมๆ
มันก็ส่งผลต่อความจำและอันดับแรกจะมาเลยค่ะ
ค่ะ อืมนะคะมันเกี่ยวกับเรื่องของการพักผ่อนด้วยใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
คือถ้าใช้สมองมากเกินไปแน่นอนเลยพักผ่อนมันน่าจะไม่เพียงพอ
ค่ะ
นะคะนอนน้อยเหมือนกับสมัยก่อนอดีตเนี่ยมีหลายท่านเลยอะค่ะ
ค่ะ อืม
นอนน้อยแต่ทำงานเยอะ นะคะสุดท้ายเนี่ยก็
อืม
อายุไม่ยืนยาว นะคะเขาบอกว่าการออกกำลังกายกับการนอนเนี่ยการนอนสำคัญกว่าการออกกำลังกายด้วยซ้ำไปเหมือนกับว่าร่างกายได้พักผ่อนสมองได้หยุดคิดนะคะแต่ถ้าเราใช้อยู่ตลอดเวลาเนี่ยผลกระทบมันค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นการออกกำลังกายจึงมีความสำคัญน้อยกว่าการพักผ่อนหรือว่านอนให้เพียงพอด้วยซ้ำ
อืม อืม ค่ะ อืม
ใช่ไหมคะ
อืม
อืม
ค่ะ อันนี้ก็คงจะต้องชวนน่ะค่ะมาเริ่มฝึกกันเถอะฝึกตั้งแต่เด็กๆยิ่งดีนะคะ มันจะช่วยเราทุกอย่างเลยอย่างน้อย
ค่ะ อืม
เวลาที่เรามี mindful แล้วเนี่ยเราสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นคือเราจะตัดสินใจได้แม่นยำขึ้น
อา
ตัดสินใจในสิ่งที่ถูกต้องขึ้น
ค่ะ
มันก็จะทำให้เราไปสู่เป้าหมายได้เร็วและชัดเจนค่ะ
อืม ค่ะ อืมต้องพยายามฝึกก่อนใช่ไหมคะอย่าแบบ
ใช่
คิดว่าไม่เป็นไรหรอกฉันสามารถนะคะดูแลในเรื่องของอารมณ์ของเราได้แต่จริงๆเวลาอารมณ์หลุดเนี่ยบางครั้งบางคนก็ไม่รู้ตัว เห็นไหมคะบางคนไม่รู้เลยว่าอ้าวฉันเป็นอะไรฉันก็เป็นปัจจุบันของฉันเนี่ยแหละนะคะแต่ว่าไม่ได้รับการฝึกเนี่ยมันกลายเป็นนิสัยไปแล้วอารมณ์ร้อนนะคะคุยกับใครก็ไม่รู้เรื่องแล้วมีความคิดว่าตัวเองถูกเสมอไอ้เนี่ยมันจะเป็นปัญหาในการใช้ชีวิตนะคะเพราะฉะนั้นอย่าทำแบบนั้นลองกลับมานะคะอยู่กับตัวเองดูว่าตอนเนี้ยตัวเองอะนะคะอยู่ขั้นไหนแล้วระดับของ <chuckles> อารมณ์ระดับของนิสัยการเข้ามีส่วนร่วมนะคะกับสังคมเราอยู่ตรงระดับไหนแล้วควรแก้ไขหรือไม่
อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
อืมค่ะอะสุดท้ายค่ะ <chuckles> เวลาผ่านไปเร็วนะคะพี่เอื้องพี่ลาภ
ค่ะ ค่ะ ก็ฝากค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
ก็ฝากให้ฝึกสตินะคะค่ะฝากให้ฝึกสติกันทุกวันแล้วก็บ่อยๆนะคะแล้วถ้าเกิดสติมันหลุดมากๆไม่รู้จะระบายกับใครก็
แป๊บๆผ่านมา ค่ะ
add friend OK ค่ะ พิมพ์เข้ามาได้เลยนะคะ
ค่ะ
add friend OK ก็จะมีจิตอาสารับฟังคอยให้บริการอยู่ฟรีค่ะ
อืมนะคะชอบมากเลยสติหลุดเมื่อไร หลุดเมื่อไรก็รีบมาเลยนะอย่าปล่อยให้มันหลุดนานนะคะเดี๋ยวมันจะกลับไม่ได้หาทางกลับไม่ได้นะคะได้เลยค่ะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวคุยกันต่อนะคะพี่เอื้องพี่ลาภวันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะคะทั้งสองท่านเลย
<chuckles> ค่ะ <chuckles> ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นะคะก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้านะคะก็นำเรื่องราวที่น่าสนใจหัวข้อที่สำคัญนะคะเกี่ยวข้องกับในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยแหละนะคะมาพูดคุยกันต่อค่ะแต่วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะเราคงต้องลาในช่วง91ใกล้ตัวใกล้ใจก่อนค่ะเดี๋ยวชั่วโมงหน้าติดตามข้อมูลข่าวสารการจราจรนะคะ
มาเลยมาอย่ามัวลังเล add friend โอเค เพื่อนเข้าใจเพื่อนอาสารับฟัง เพื่อนเข้าใจเพื่อน
เปิดใจพูดคุย เปิดใจรับฟังกับ 91 ใกล้ตัว ใกล้ใจ